Primal Fear เป็น mod ไดโนเสาร์ที่มีไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังสำหรับเกม Ark Survival Evolved เพราะว่าแต่ละ stat ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับ โดยบางตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างระหว่าง stat ของต้นฉบับถึง สาม เท่า บางตัวก็ ห้า เท่า สิบ เท่า เยอะสุด สิบหก เท่าเลยแล้วกัน และมีสิ่งมีชีวิตมากมายหลายชนิดให้เราจับ เช่น Toxic Alpha Apex Fable Omega Buffoon Celestial Demonic Elder และ Elemental และรวมถึงบอสด้วย ได้แก่ Primal Origin และ The Creator ซึ่งภายในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นการจัดอันดับแต่อย่างใดนะครับ เป็นการอธิบาย mod ก่อนนะ คลิปจัดอันดับจะมาเป็นคลิปหน้า ซึ่งเกี่ยวกับ mod นี้จะมีอะไรบ้างติดตามรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Survival Evolved Primal Fear นอกจาก Primal Fear ตัวหลักแล้วเนี่ยยังมี Primal Fear แบบแยกนะครับผม เป็นของแต่ละแผนที่นะ เช่นของ Scorched Earth ก็จะเป็น Primal Fear Scorched Earth Expansion ของ Aberration ก็จะเป็น Primal Fear Aberration Expansion ของ Extinction ก็จะเป็น Primal Fear Extinction Primal Fear Genesis Expansion และยังมีของรวมบอสด้วยนั่นเองนะครับ เป็น Primal Fear Boss Expansion นั่นเองสำหรับ Expansion ของแต่ละแผนที่เนี่ยก็จะเป็น mod แยกที่มีสิ่งมีชีวิตน้อยลงกว่า Primal Fear นั่นเองนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแผนที่ Scorched Earth และอยากเห็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Scorched Earth ก็ลง mod Scorched Earth Expansion นะ มันก็จะมีแค่สิ่งมีชีวิตที่จะ spawn ในแผนที่ Scorched Earth นะ ก็อย่างเช่นพวก Wyvern Phoenix Monolatop Thorny Dragon อะไรประมาณนั้นนะสำหรับตัวที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่นี้เนี่ยก็จะไม่มีนะครับ มันก็จะมีแค่ตัวหลักๆ นั่นเองนะสำหรับ mod นี้เนี่ยก็ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ สิบ เดือนมกราคมในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นะสำหรับผู้ออกแบบ mod นี้เนี่ยมีชื่อว่าไพกอนนะ แล้วก็สำหรับนักพัฒนามีอยู่ สอง คนนะครับ มีชื่อว่าไซทาร่าและแอมมาร็อกนะ Senior Admin มีอยู่สองคนครับผม ก็คือมีคุณ Nova Strike กับ Light Spinner เก้าสิบสี่ แล้วก็ต่อมาเป็นแอดมินนะครับผมมี สอง คนนะ มีชื่อว่าคุณโกริมทารามา และคุณโทรุ และต่อมาเป็นรายชื่อของ Community นะครับผมที่มีส่วนช่วยเหลือใน mod นี้นะ ก็คือเป็นได้เป็นผู้เล่นอย่างเราๆนั่นแหละ หรือว่าเป็นผู้เล่นเกม ARK นี่แหละนะครับ คนแรกมีชื่อว่า Twig Alex f r o g e r Q คุณ Black และสุดท้ายก็เป็นคุณ Slash Bracket หก แล้วในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ถูกทาง Official ของเกม ARK เนี่ยแต่งตั้งให้ mod นี้เนี่ยเป็น mod sponsor นะครับผม แล้วก็ใน mod นี้เนี่ยมีระบบอะไรบ้างครับผมก็มีระบบ tame ระบบผสมพันธุ์ แล้วก็คีย์สิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีใน ARK มาก่อนเลยนะครับผม ซึ่งบางตัวก็มีโมเดลมาจากต้นฉบับนั่นแหละนะ แต่ความสามารถไม่เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มวิธีจับแบบใหม่นะครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้เองนะ แล้วก็ชุดเกราะแบบใหม่นะครับผมที่ทรงพลังยิ่งขึ้นนะหรือว่าค่าเกราะเนี่ยเยอะมากๆเลย รวมถึงอาวุธด้วย สุดท้ายก็จะเป็นโต๊ะ craft ใน mod นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้สำหรับ craft ของใน mod นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางผู้พัฒนา mod เนี่ยแนะนำให้โหลด mod ทั้งหมด สาม ตัวเพิ่มมาอีกนะ ซึ่งจะทำให้เกมเนี่ยเล่นกับ mod Primal Fear เนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตัวแรกก็เป็น mod Dino Storage นะ วี ทู ก็เป็น mod Cryopod ที่ ใช้งานได้ง่ายกว่า Cryopod ในของเกม Ark ต้นฉบับนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำ mod mod นี้ไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนั่นเอง ที่ใช้ปืนเพนบอลในการยิงเก็บสิ่งมีชีวิตเข้ามาในลูกบอลนั่นเองนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานในอนาคตข้างหน้า เป็นการเคลื่อนย้ายไดโนเสาร์ได้แบบ easy easy ต่อมา mod Simple Spawner นะ mod นี้ถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายเนี่ยก็เป็นการรวมของทั้งหมดใน Ark ต้นฉบับเนี่ยหรือว่าทุกแผนที่เนี่ยมาอยู่ใน mod mod นี้ mod เดียวนะครับ ก็แปลว่าถ้าเราลง mod นี้ไปเนี่ยถ้าเราเล่นในแผนที่ The Island ใช่ไหมมันก็จะมีอีเวนต์ของแผนที่ต่างๆมาด้วยนะครับผม เช่น เราจะเจออีเวนต์ Airdrop ตกของแผนที่ Extinction มาอยู่ในแผนที่ The Island นั่นเองนะ แล้วก็รวมถึง Artifact ของแผนที่อื่นมาอยู่ในแผนที่นี้ด้วย และไม่ใช่แค่อีเวนต์นะครับผม รวมถึงพวกไดโนเสาร์ที่ไม่เคยมีในแผนที่นั้นก็จะมาอยู่ใน mod วันนี้ แล้วก็จะมาเกิดในแผนที่ที่เราเล่นด้วยนั่นเองนะ เราไม่เคยเจอ Rock Drake ในแผนที่ The Island เราก็จะเจอนะ ไม่ใช่แค่ Rock Drake เลยนะ ก็จะมีพวก Reaper แล้วก็อะไรต่างๆด้วยที่ไม่เคยเจอใน The Island ก็จะเจอนั่นเอง และรวมถึงพวกทรัพยากรที่อยู่ในแผนที่อื่นก็จะมาอยู่ในแผนที่นี้ด้วย ตามนั้นนะครับ สุดท้าย mod ที่เขาแนะนำก็จะมี mod ที่มีชื่อว่า Eternal Primal Fear Spawn Compatibility mod นี้เนี่ยจะเป็นการรวม mod ระหว่าง mod Eternal กับ mod Primal Fear เนี่ยให้เข้ากันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าไม่ลงเนี่ยก็อาจจะเกิดบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่สิ่งมีชีวิตบางตัวเนี่ยจะใช้งานความสามารถเนี่ยได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ แต่ถ้าลง mod Eternal Primal Fear Spawn Compatibility เนี่ยก็ช่วยให้ไปด้วยกันได้ดีนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม mod นี้นะครับ Dino Storage v ทู Simple Spawner แล้วก็ Eternal Primal Fear Spawn Compatibility นะ ก็เป็น mod ที่ทางผู้พัฒนา mod Primal Fear แนะนำนั่นเอง นั่นก็แปลว่าถ้าคุณผู้ชมจะเล่น mod Primal Fear ก็อย่าลืมโหลด mod พวกนี้มาเล่นด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็เป็นพวกของที่เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้นะ เป็น mod content นะครับผมว่าภายใน mod เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีสิ่งมีชีวิต มีชุดเกราะ มีทรัพยากร มีอาวุธ มีของใช้งาน มีโต๊ะ craft สำหรับ mod มีอานสำหรับ mod แล้วก็สิ่งมีชีวิต Summoner นะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่โดนเรียกว่า Summoner เนี่ยก็เป็นบอสภายใน Primal Fear เช่นกันนะครับ ซึ่งเหล่า Summoner พวกนี้เนี่ยก็สามารถ craft ได้ในโต๊ะ Primal Smithy นะ นอกจาก Summoner แล้วก็ยังจะมีพวกกระสุนนะครับผมที่เพิ่มมาใหม่ด้วยนะ ลูกดอกยาสลบแบบใหม่แล้วก็อะไรต่างๆเยอะเลยนะ ซึ่งถ้าเราจะเรียนรู้กับมันแบบให้รู้ลึกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องอยู่กับมันนานๆนะครับ ถ้าเราจะเซียนหรือว่าเก่งใน mod mod นี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลากับมันนานๆนะ แล้วก็แน่นอนนะครับผม mod นี้หลักๆแล้วก็เป็น mod สิ่งมีชีวิตนั่นแหละนะครับ มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะเลยนะ ซึ่งเราจะมาทำคลิปจัดอันดับในภายหลังนั่นเอง ก็ฝากติดตามด้วยนะ ในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ลงลึกถึงความสามารถของสิ่งมีชีวิตใน mod นี้เท่าไหร่นะก็ติดตามคลิปหน้านะครับ มันแน่นอน ถ้าใครสนใจอยากรับชมก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้อย่างแน่นอน ก็ให้คุณผู้ชมไปลองเล่นกันดูนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ mod Primal Fear ในวันนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมอยากแก้ไขตรงไหนที่ผมพลาดไปหรือว่าพูดผิดไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ จะได้ลบข้อมูลที่ผิดๆภายในหัวไปนะ ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บายจ้า
Chitini chiri bam banang.
チェリバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。